สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วย ก็ต่อเลยเมื่อกี้คลิปสด ที่ไม่ต่อ ต้องมาอัดใหม่ สองจากตรงนี้เป็นต้นไป เอาสักสองสัปดาห์พอแล้ว เมื่อกี้บอกว่ามันบอกว่านี่มันเมมเต็ม เลยลบวิดีโอนั้นออกไป อืมตัวอะไรไปอัพดีนะ โอ้ยจะได้ถึงภูเขาทรายแดง ผมจะบอกว่าผมกากก็แล้วกันนะ เมื่อก่อนผมไม่ผ่าน เฮ้ยอันนี้พูดไปหลายครั้งแล้วนี่ ช่างแม่ง ตอนนี้ก็กี่โมง โอ้แล้วแอคเทคด่วน แข็งไปซะ โอ้โหย โคนี่ มาได้ถูกจังหวะเลย ตันไหนตันตัน โคนี่ตายแล้วอ่ะโอ้ เออแต่ไงโคนี่อินเดียก็ไม่ตายเว้ย เจ้าหญิงเจ็ดก้าเจ้าหญิงเจ็ดก้า เขารู้เขารู้ ไอโคนี่นี่แน่เลยเนี่ย ส่งเคสลงไปที่เหลือ มา ยิ่งไปไกลๆก็จะถึงตันเยอะๆเนี่ย จะจะทับเมฟิสโตแล้วดีใจจัง เกมนี้ก็ไม่ได้เล่นมาสองปี นานนะนานนะไม่ได้เล่นเลยเพิ่งกลับมาเล่นใหม่ไปจ้ะ ไปเรื่อยๆ แต่ก็ผ่าน ขอแค่อย่ามี hurry up แล้วกัน สงสัยต้องส่งแทงไปเรื่อยๆนะ ส่งดอนไปก่อน เฮ้ยส่งนี่ก็ดิ อ่ายิงเร็วแต่จำเป็นน้อย โอเค ผ่านแล้ว โอเคนะ คลิปนี้ก็หรือว่าจะเอาแถมอีกสัก อีกอันหนึ่งก็ จะเอาหรือเปล่าให้ผ่านด่านให้ผ่านนี้ไปเลย โอเค ช่างมัน ผ่านไปแล้วจะได้ภูเขาไฟแต่ ภูเขาไฟแดงที ดีใจมาก มาก มาก จะได้มงเปล่า ไม่ได้เอ้ยแต่ได้แกะ แกะ แกะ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  แกะเลยเหรอโอ้โหใจดีกันไปเปล่า ให้แกะเลยเหรอ ให้ผมแกะเลยเหรอผมก็เขินแย่ดิ อือหือ ตาหน้าตาหน้า ตาไหนก็ตาหน้าสิ โอ้โห แกะมาแต่ไกล แทงไปก่อนเลยฮะมันตายแน่ คาวรุมาสู้เลยมัน คาวรุลุยโชว์มือโชว์มือ โชว์ฝีมือโชว์ฝีมือ อันต้าด้วยอ่ะโหแกะแกะอันต้า ผมนี่จะรักษาไว้ดีโอเคจบด่านนี้ก็พอแค่นี้ อุ้ยทำไมโชคดีจังได้แกะ อืมบอกว่าขอมงแต่ได้แกะก็ดีนะเนี่ยได้อันต้าแต่ขอไม่เอาอันต้าลอนนะ อันต้าบราวตัวนั้นก็ได้ อยากได้ทหารเอกมูลนะ ห้าอะไรไปจะได้ไปสุ่มนั้นเขาบอกว่าห้าบวกหนึ่งจะได้อันต้าไหน ไม่รู้จะได้อันตารอนหรือเปล่าเผื่อได้อันตารอนนี่ร้อง ถ้าเกิดจะจุ่มได้อันต้ามงกับอันต้าเพื่อนผมเออ ช่างมัน อันต้าพิโก้เออใช่ถ้าเกิดผมได้อันต้าพิโก้ โอ้ my god จะโหดมากผมจะ ผมถึงก็เอา เอาเอารอน เอารอนหรือตัวเอาตัวเนี้ยมาแลกเลยอะ ผ่านแล้วผ่านแล้วโอ้โหผ่านแบบตกใจมาก โอเคนะคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบายครับ